แจกของดีนี่เลยครับสีผึ้งว่านร้อยแปดมงคลนะครับเมตตามหานิยมเรื่องการค้าขายเรื่องการเดินทางเนี่ยปลอดภัยอยู่แน่นอนอยู่แล้วพระอาจารย์ให้พรด้วยตัวท่านเองด้วยนะครับเอาไปเลยสิบชิ้นด้วยกัน
อ่าสวัสดีครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ เราจะไปทำบุญทำทานกันที่วัดคลองใหม่ไป อ่านั่นไงครับถึงแล้ว ยืนรออยู่แล้วนะครับ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
ไปไหนครับ
อ่าน้องเดี๋ยวน้องตรงไปนะเลี้ยวซ้าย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 แล้วกลับมาที่เดิม
อ้าวพี่ไปที่ชอบที่ชอบไหมอ่ะ
อ๋อไม่รีบไม่รีบโอ้ยแช่งกันอย่างนี้เลยผมไปทำบุญนี่เราขึ้นรถมาสองคนแล้วเนี่ยเราต้องใส่แมสเปล่า
เอาละ เฮ้ยลืม
เออทุกวันนี้บอกเลยว่าเชื้อโรคเนี่ยนะสายพันธุ์มีครบแล้วแต่วัคซีนยังไม่ครบเลย
อ๋ออันนี้เจลเจล
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธาม ธาม ธ้ามนะครับผมพวกเราเนี่ยจะเป็นสะพานบุญที่จะเอาของที่คนร่วมบริจาคกับเราเนี่ยแล้วก็ไปทำบุญกับครับ
วันนี้ที่วัดเขามีแจกโรงทานแล้วก็แจกหน้ากากอนามัยให้กับผู้ยากไร้แถวๆนั้นกับสิบสี่ชุมชนนะครับจะกระจายกระจายไปรอบ
โอ้ไม่เคยเป็นสะพานบุญขนาดนี้มาก่อนเหมือนกันครั้งแรก
ๆดีแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวนี่เลย
โอเคครับ
นี่เฮ้ยนั่นเอาแปะที่ไหนวะ
สวัสดีครับ
ไอ้น้องน้องห่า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 ง ห่างห่างชนเดี๋ยวบอกชนเดี๋ยวบอก
ป่าสวัสดีครับป่า
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับลูก
โอ้โห
โอ้โห
ไปปล้นใครมาครับเนี่ย
อันนี้เมื่อวานเพิ่งได้มาจากบ้านบ้านหลังก่อนครับเปิดประตูค้างไว้แล้วก็เลยหยิบหยิบกันมานิดหน่อยนิดหน่อยอันนี้อ่านิดหน่อยอันนี้นิดหน่อยยังมีเยอะยังมีเยอะ
อ๋อ ขนมาเลยเหรอครับ อ๋อนี่แทนที่จะทำบุญกลายเป็นโจรแล้ว
ก็เขาเปิดไว้นี่เขาก็เหมือนกับให้ฟรีอ่ะเออเราก็
อ่ะเอาดีๆดีๆอ่ะเข้ารายการสวัสดีครับพวกเราถามถาม
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถามนะครับผมนะฮะอ่ะคบกันแล้วสามสหายนะครับผมวันนี้จากมักโกเป็นถามถามถามนะครับที่อยู่ด้านหลังเราคือเยอะมากนะ
แต่ยังมีเยอะกว่านี้อันนี้แค่บางส่วนใช่
เยอะมาก
มีหลายคนเขาอยากไปทำบุญกันเอ๊ะช่วงนี้มันโควิดทำไงดีเราเป็นสะพานบุญนะช่วยที่จะซื้อของแล้วก็เอาไปให้เขาเพื่อให้เป็นแบบกำลังใจอยู่บ้านอย่างปลอดภัยเท่า
อืมโชว์ครับโชว์โชว์ครับโชว์โชว์โชว์
นี่นะมีนะครับอันนี้เป็นล่มเป็นล่มที่อะไรมันหลุดวะ
อ่าถือถืออีกครับถือถือถืออีกครับเอาให้คนเขารู้ไงมีอะไรบ้างถืออีกถืออีกครับถืออีกถืออีกพูดเยอะขนาดนี้ต้องให้เขาดูครับ
อ๋อ โอเค โอเคโอเคอ๋อ
อ่านี่มีเยอะมากครับ
นี่ครับ มีมีแค่นี้เฮ้ยเดี๋ยวมันหนักมันหนักมันหนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขนของขึ้นรถกัน
อ่ะ
นะฮะจะหมดไหมเนี่ย
หมด
จริงๆต้องสิบล้ออ่ะจริงๆต้องสิบล้อเอามาแค่สี่ล้อไม่พอต้องไปซื้อยางเพิ่ม
สิบล้อเลยเหรอ อ่ะขนของขึ้นรถก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน
อ่าโอเคป่ะ ผ่านกล้อง เฮ้ยเหลือๆว่ะ
อันนี้ด้วยป่ะครับ
อันนี้เบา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 
อ๋อเห็นวางอยู่นี่ไม่ต้องเหรอ
อันนี้ของที่นี่ของที่นี่ของที่นี่เขา
อ๋อเหรออ๋อเหรอเหรออ่ะ โอเค เราเรียบร้อยตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปวัดเลยป่ะ
ไม่เดี๋ยวเราต้องไปบ้านเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อนยัง
นี่เหรอ
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
แล้วที่จะพอไหมเนี่ย
ก็เดี๋ยวคนก็วิ่งตามไปไง
ดีมากครับผม อ่ะงั้นเดี๋ยวเราวิ่งตามไปครับขับไปเจอที่นู่น
เรากำลังจะไปบ้านสหายธรรมครับเขาฝากของมาบริจาค
เคยทำอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับในชีวิต
ทำบ่อยครับ
ทำอะไรฮะ
ทำอะไรอะครับ อ้าว
ทำทำความดีดีครับ
ไอ้ทำเนี่ย เออ
ทำบ่อย
ทำบ่อย
เออ
แหมวันนี้เราแต่งตัวชุดมาเนี่ยเป็นแก๊งเทเลทับบี้เลยนะจริงๆถ้ามีสี่คนอีกสีหนึ่งนะโอ้โหครบเลยนะ
อ่าได้อยู่ได้อยู่
<laughs> ถามทำถามนี่เป็นยังไงมันมายังไงทำไมถึงอยู่ๆมารายการนี้กัน
เออว่ะ
เป็นมักโกดีๆไม่ชอบทำไมต้องมาถามถามถามเนี่ยครับ
จริงๆว่ามันมีจังหวะนะทำทำทำ
คือเราทำไปเนี่ยหลายคนก็สงสัยไงเฮ้ยมักโกแปลว่าอะไร
อ่า มักโก
เออ
เอาจริงกูจำไม่ได้เหมือนกันนะ
คือจริงๆมักโกเนี่ยมันมันเริ่มมันเริ่มจากง่ายๆไงตรงที่ว่าเฮ้ยมักเนี่ยแปลว่าชอบ
อ่า
มักโคคือทาง
อ่า
เราไปในทางที่ชอบ
ได้
ไปที่ชอบที่ชอบแต่พูดอย่างเงี้ยดูเฮ้ยมึงจะแช่งตัวเองกันหรือเปล่า
ไปที่ชอบ
เออที่ชอบ
เราเราชอบที่จะไปไหนเราก็ไป
อ่าใช้คำนี้ดีกว่านะครับ
อ่า อ่า
ส่วนถามทำทามเนี่ยที่มาของมันก็คือทามทำทำ
อ่า
เวลาที่เราจะทำบุญละ
เราต้องทำอ่ะ
ครับ
ไม่รอที่จะให้ใครเปิดเราเปิดก่อนเลยเปิดก่อนเดี๋ยวก็มีคนตามเรื่องการทำดีเนี่ยเปิดไปก่อนเลย
ใช่ ทำบุญหรือว่าไปชกกับคนอื่นนะครับชวนทำบุญเหมือนจะชวนหาเรื่องนะครับอย่างนี้ดูลักษณะแล้ว เป็นไงครับช่วงโควิดอย่างนี้จริงๆแล้วช่วงโควิดเราก็อดออกไปไหนเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
ช่วงที่ผ่านมาเกิดการระบาดอีกรอบหนึ่งเราก็ไม่ได้ไปถ่ายรายการมักโกเลยเพราะว่า วัดเนี่ยก็ปิดกันหลายวัดเลยทีเดียว
แฟนคลับของเราทุกคนก็เป็นห่วงนะฮะกับทีมเราที่เวลาออกไปไหนก็ต้อง
อืม
อยากให้ใส่แมสใส่เฟสชิลด์
เป็น เป็นห่วงมากเลยโทรมาถามเอ้ยตายยังวะอะไรเงี้ยเป็นห่วงเอ๊ะประกาศดูเหมือนไม่ไม่ค่อยเป็นห่วงเนาะ
อ่า ส่วน เออบอกเอ้ยยังอยู่ดีใช่ไหมยังไงกินร้อนช้อนกลางล้างมือนะฮะแมสต้องมีไว้พกพาไว้ช่วงนี้ จากการเดินทางเราไม่เราไม่ติดนะเดี๋ยว
รถไม่ติดอะไรวะไหลอยู่เนี่ย
อันนี้เป็นมุกจากมัคคทายกนะครับก็จะวินเทจหน่อยนะครับรีโทรนะครับผมอัปเดตเฟิร์มแวร์บ้างไหมครับเนี่ย
อ่า ดีๆเข้าบ้าน
เฮ้ยหาบ้านเพื่อนไม่เจอว่ะ
อ้าว
นี่ไงอยู่นี่ไงอยู่นี่อยู่นี่
เออ
อ้าวอยู่นี่เหรอ
เออ
กลับรถได้ไหมกลับรถไหม
เดี๋ยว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 กลับรถเลยเหรอ
กลับรถข้างหน้าใต้สะพานได้เนี่ย
อ๋อไม่นึกว่าให้กลับรถตรงนี้เลยเคลียร์ตำรวจให้ด้วยนะ
อ่า ไป อ่า
อ่ะขอบคุณเงินบริจาคทั้งหมดนะครับที่ทำให้เราได้ทำผิดกฎหมายกันในวันนี้นะครับ
ไม่เอา
อันนั้นเรามีเงินไว้เตรียมประกันตัวไง
อ่ะเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนะข้างหน้านะฮะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะขนาดไหนอ่ะถึงแล้วนะครับมาถึงที่นี่แล้วนะครับเพื่อนเรารออยู่ป่ะ
เดี๋ยววัดก่อน
อ๋อเท่ากันเท่ากัน เฮียสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
มา
เตรียมของยังครับเฮีย
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ขนได้เลยป่ะฮะ
ขนได้เลยครับขนได้เลย
อ่ะลุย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 
อ่ะคนละไม้คนละมือพวกเราคนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือ
เรียบไม่ใช่ละ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ไม่ใช่อยู่นู่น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 
อ๋อไม่ใช่นี้เหรอ โอ้โหผมไม่รู้ของพวกนี้โอ้โห นี่
อยู่
น่า
ครับ
นี่อยู่นี่
สนใจทุกชิ้น
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
อันนี้คืออะไรครับ
มีอันนี้ หน้ากากอนามัย
หน้ากาก
หน้ากากอนามัย
เออใช่เอาไปบริจาค
นี่โหดูสายตานี่ก็หลายพันอยู่นะ
เออมั้ง
หลากหลายสี
เออมีสีดำอันนี้ส่วนนี้สีขาว
มีสีสันไหม
เนี่ยแหละ ไม่มี
เอาไม่มีนะ
อยากได้สีสันนะครับอันนี้เอากางเกงเขาเลย
อ่ะ เอ้ยนะ
เอานี่ไงเทเลทับบี้ตัวที่สี่นะ
บอกเลยว่ากลิ่นดี
ครบสีแล้วเนี่ยครบสี
สามสีดูดิเขียวแดงน้ำเงินนะ
กลิ่นดี
งั้นผมขนเลยนะเฮีย
โอเคไปเลย
ไปคนละไม้คนละมือมา เฮ้ยเฮียทำงานเลยดิเฮีย
ไม่เฮียถือดิเออเฮียถือเออ
เฮียอย่าอยู่เฉยๆจะทำบุญแล้วอ่ะ
มาโต ฝา
โอ้โหเต็มคันรถแล้วนะครับอ่ะ
อ่ะ
next station ของพวกเรานั่นคือ
ตรงไปที่วัด
ไปไปวัดคลองใหม่นะครับผมไปด้วยกันไหมเฮีย
ไปไปด้วย
ไม่ก็จริงๆว่าจะไปพรุ่งนี้นะ
แล้วแต่คุณเลยครับ
ตอนนี้เรามาถึงวัดคลองใหม่กันแล้วนะฮะ
ครั
สิ่งสำคัญอยากจะบอกให้รู้สิ่งที่ขาดไปไม่ได้ผู้ใหญ่ใจดีก็ฝากเข้ามาครับผม
บ สุดยอดเลยครับอยากจะบอกนี่คือสีผึ้งนะครับผมว่าร้อยแปดมงคลนะครับเรียกได้ว่าเป็น limited เลยดีกว่านะครับปีนึงเนี่ยเขาผลิตแค่ประมาณหนึ่งครั้งเองเท่านั้นเนาะนะครับข้างในนี้เป็นสีผึ้งนะครับที่มีว่านร้อยแปดชนิดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ อ่า
เสน่ห์จันขาวเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันเขียวลางเงินลางทองนะครับน้ำมันจันนะครับที่หายากราคาแพงมากๆมีความเชื่อว่าสมุนไพรพวกนี้นะครับมีสรรพคุณในเรื่องของเรื่องเมตตาในเรื่องป้องกันให้แคล้วคลาดด้วย
ก็อันนี้ผลิตตามพระวินัยปิฎกนะครับเป็นโอสถห้าพระพุทธองค์เคยบัญญัติไว้ว่าจะใช้เฉพาะส่วนผสมที่ไม่มีอกัปปิยะนะครับก็สามารถเอามาถวายให้พระภิกษุใช้ได้
ครับนี่นะข้างในสีเป็นอย่างนี้นะ
สีขาว อมเหลือง
อ่าสีขาวอมเหลืองแล้วก็เป็นสีแดง
อ่า อ่าใช
แบบจีวรพระเลย
่ อ่า
นะครับผู้ใหญ่ที่น่ารักเขาฝากเรามากัน
ใช่แล้ว
นะครับซึ่งเขาฝากเราเป็นสะพานบุญซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปถวายให้กับหลวงพ่อ
ถูกต้องครับผม
นะครับเพื่อเป็นพระโอสถในการใช้
อ่า
หลวงพ่อรออยู่แล้วนะครับ ขนของกันดีกว่า
ใช่เลยครับ
อ่า
ไปไปขนของกันเยอะแยะมากมายเลยนี่แมส สุบสุบ
สวัสดีครับพระอาจารย์ วันนี้นะครับพวกเรา รายการถามทำท้ามครับจากเพจมักโกนะครับนี่รวบรวมจากสหายธรรมนะครับที่จะร่วมของมาบริจาคกันวันนี้ครับ
เจริญพร
อาจารย์
อนุโมทนานะทุกท่าน
ครับผม
มีโอกาสมาร่วมบุญ
ครับ
เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
ครับ
ในสถานการณ์โควิดอาตมาก็ขออนุโมทนากับ กัลยาณมิตรสายบุญทุกท่านนะ
ครับ ครับ ครับ
หน้าฝนแล้วครับ
<laughs>
ขออนุโมทนาเดี๋ยวเราก็จะรับพรเป็นสิริมงคล
ครับ
ให้กับผู้ที่ได้ร่วมบริจาคในครั้งนี้สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีริสนิจจัง พุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเจริญพร
สาธุครับพอดีมีทางผู้ใหญ่ใจดีเขาฝากของมาถวายครับเป็นเรียกว่าพันพระโอสถถวายเฉพาะให้กับพระภิกษุนะครับผมวันนี้ครับ เป็นสีผึ้งครับ พระอาจารย์เป็นสีผึ้งว่านร้อยแปดมงคลที่ไม่มีส่วนผสมที่ผิดในเรื่องของพระวินัยครับ
ได้ได้ได้
พระภิกษุสามารถใช้ได้รวมถึงพอดีผมจะมีของที่จะให้ลูกเพจของมาโกครับร่วมกิจกรรมกันด้วยอยากให้หลวงพ่อฝากให้พรนิดนึงสำหรับ
ได้ได้ ได้ได้ได้
สีผึ้ง นี่เลยครับ
เอาใส่นี่ไหมใส่นี่
ใส่ได้นะครับ ได้เลยครับอยากให้หลวงพ่อให้พรนิดนึงนะครับรบกวนหลวงพ่อหน่อยนะครับ
เคเคอีเคเคพุทธนาเมอีอิเมมาพุทธังโสอิสตังพุทธอิติตินะเมตตาโมกขลนาพุทธปานีพายินติยะเอ็นดูนะโมพุทธายะ
โอ้ขอบพระคุณครับหลวงพ่อ
ขอบพระคุณครับ
โอ้โห เปียกๆเลย
น้ำมนต์มาพร้อม
<laughs>
<laughs>
น้ำมนต์มาพร้อม
เออขอบพระคุณครับหลวงพ่องั้นเดี๋ยวผมกราบลาขออนุญาตไปแพ็คของก่อนก่อนแล้วกันนะครับ
ได้อนุโมทนาสาธุนะ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปแจกกัน
สำหรับโครงการดีๆอย่างนี้นะครับกับการแบ่งปันของเพื่อคนที่ประสบเหตุโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้เราสามารถที่จะร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้กับทางวัดคลองใหม่สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจด้านล่างนี้เลยนะครับ
รวมไปถึงนะครับผมอย่างที่บอกกันไปนะครับผมว่าเรามีแจกของดีนี่เลยครับสีผึ้งว่านร้อยแปดมงคลนะครับเป็นพิเศษมากเลยอันนี้เพราะว่าพระอาจารย์ให้พรด้วยตัวท่านเองด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านบอกเลยว่าอ่ะเอาไปเลยทั้งหมดสิบชิ้นด้วยกันนะครับผมตัวนี้นะครับอย่างที่บอกกันไปว่าตัวสรรพคุณของเขาเองเนี่ยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมตตามหานิยมเรื่องการค้าขายเรื่องการเดินทางเนี่ยปลอดภัยอยู่แน่นอนอยู่แล้วกติกาง่ายๆครับเพียงแค่คุณ กดไลค์เพจมักโกนะครับแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปครับกดเช็คอินได้เลยนะครับที่วัดคลองใหม่พระรามสามนะครับแล้วก็พิมพ์แคปชั่นว่าว่านสีผึ้งร้อยแปดมงคลนะครับเพียงแค่นี้เดี๋ยวคุณก็อาจจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับสีผึ้งนี้เลยนะครับผม
แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสหายธรรมทุกท่านที่ได้มาร่วมบริจาคทำทานกับเราในวันนี้ เพื่อนๆทุกคนที่วันนี้ไม่ได้มานะครับแต่ฝากของฝากกำลังใจฝากเงินมาเราไปเปลี่ยนมาเป็นของมาแจกชาวบ้านทำทานวันนี้หมดแล้วเมตตาธรรมนะครับสามารถสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ความศรัทธาของทุกๆคนที่หลั่งไหลเข้ามาวันนี้นะครับเป็นศรัทธาในหมู่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันทำความดีครับขอบคุณมากนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับเมตตาธรรมจริงๆอ่ะอาจจะไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนี่แหละ
ถูกต้องครับผม
นะครับผมร่วมแรงร่วมใจสร้างรอยยิ้มได้อย่างปาฏิหาริย์เลยทีเดียว
ใช่แล้ว
ครับผมนะฮะวันนี้เราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับสำหรับคราวหน้านะครับ ธามธามธ้ามเพจมักโกของเราจะเดินทางไปที่ไหนนะครับคอยติดตามชมกัน
ครั้งต่อไปครับ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่ป๊อปครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะวันนี้อุตส่าห์ให้เกียรติรายการมักโกนะครับขอบคุณมากนะฮะโอ้แต่ขอถามคุณนิดนึงนะ เคยดูไหมครับรายการมักโก
เคยดูครับดูประจำเลยฮะเพราะว่าผมติดตามเนี่ยนะผมเป็นแฟนคลับของพี่ฮอนพี่เบนพี่อ๋องตามทุกคลิปเลย
คุณกดไลค์ยังฮะมักโกเนี่ย
แต่ไม่ได้กดไลค์เลยนะฮะเดี๋ยววันนี้นี่จะกลับไปไลค์สักหน่อยนะครับ
วันนี้มีโอกาสได้มาร่วมกับทีมงานมักโกในการจัดของทำโรงทานบริจาคเนี่ยนะครับ รู้สึกยังไงครับคุณพี่ป๊อป
อิ่มบุญครับสุดยอดมากเลยฮะไม่คิดเลยนะครับว่า ในประเทศนี้เนี่ยนะฮะจะมีทีมงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งมักโกเนี่ยนะที่ทำเรื่องดีๆแบบนี้นะครับผมนึกว่าจะมีแต่ความไร้สาระซะอีกนะฮะ
ถามครูพี่ป๊อปนิดนึงนะครับคิดยังไง ถึงมา สายธรรมะธรรมโมฮะเนี่ย
คือผมคิดว่าชีวิตคนเราเนี่ยเป็นเรื่องไม่แน่นอนนะฮะหลายคนอาจจะคิดว่าเออเราอาจจะมีเวลาอีกสามสิบปีสี่สิบปี พอเกิดสถานการณ์โควิดแบบนี้ยิ่งทำให้เรารู้แล้วว่า ชีวิตเนี่ย เรื่องที่แน่นอนที่สุด ก็คือความไม่แน่นอนจริงๆนะฮะเพราะนั้นผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ไม่ประมาทนะครับใช้ชีวิตอย่างมีสติเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ย ก็ควรที่จะเข้ามาหาธรรมะเพราะว่าผมว่ามันไม่ใช่ทางเลือกนะฮะแต่เป็นสิ่งที่ทุกคนจำเป็นที่จะต้องรู้ ก่อนตายและเราไม่รู้จริงๆนะครับว่าความตายเนี่ยจะมาถึงเราเมื่อไหร่นะผมขอคำนิยามให้กับทีมงานและก็รายการ มักโกสั้นๆได้ไหมครับ ความบันเทิงเนี่ยที่ไหนก็มีนะฮะความรู้ Google ก็ได้แต่ถ้าอยากจะได้ทั้งความบันเทิงความรู้ และได้บุญด้วยเนี่ย ต้องมักโกที่เดียวครับ เพราะนั้นนะฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ทีมงานมักโกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมักโกมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณพี่ป๊อปครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับสาธุครับสาธุครับ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะฮะ
เล่นอะไรเนี่ย
ไม่จ่าย
วางกล้องไว้เฉยๆมาเล่นอะไรเนี่ยฮะว่างมากเหรอคนอื่นเขาถ่ายไล่ทำงานอยู่มาถ่ายมาเล่นอะไรเนี่ย
ราย ไม่ใช่ รายการจ่ายเงินไม่เล่นขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้โห
นี่มันเล่นอะไรวะเนี่ยเห็นไหมเปลืองเปลืองเปลืองนี่เปลืองเมมมากเลยมาเล่นอะไรกล้องผมเนี่ย
นี่ คนคนเลย
มาเล่นอะไรกล้องผม
สั่งให้ทำเงี้ย
เอ้ยไม่ขออนุญาตเลยดูดิ
ธาม